เหมือนที่ช่างดลเกริ่นไปเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าวันนี้นะครับ ท่านที่ต้องการติดตั้งระบบแก๊ส LPG เป็นพลังงานทางเลือกนะครับและหลายคำถามวันนี้มีคำตอบครับในเรื่องของระบบแก๊ส LPG ใช้แก๊สแล้วดีไหมแล้วติดแก๊สรุ่นไหนได้บ้างทั้ง MPI และ Direct Injection คืออะไรวันนี้มีคำตอบนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ Duo Jet มันคืออะไรนะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณสรชัดยุทธวรวิทย์นะครับจากยุโรปแก๊สไทยแลนด์นะครับหรือพี่วุฒิครับสวัสดีครับพี่วุฒิครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วุฒิครับก็นี่แหละครับคือระบบแก๊ส LPG ในบ้านเราเนี่ยนะครับกว่าจดทะเบียนเนี่ยกว่าล้านคัน นะครับทั้ง LPG และ
ใช่ใช่ครับ
NGV นะครับเพราะฉะนั้น หลายท่านเนี่ยนะครับ อยากใช้แก๊สแต่กลัวเหลือเกินครับว่าระบบแก๊สเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหายหรือไม่นะครับวันนี้
ครับ
อยากจะสอบถามพี่วุฒิสักนิดนึงครับว่าก่อนติดแก๊สเนี่ยเรื่องแรกที่ต้องรู้เลยสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องทำยังไงครับ
อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนติดตั้งแก๊สเนี่ย สิ่งที่ควรรู้ ซึ่งส่วนใหญ่ ตอบได้มั่งไม่ได้มั่ง
ครับ
รถของตัวเองรุ่นอะไร รุ่นย่อยรุ่นอะไร
ยี่ห้อรุ่นปี
รุ่นย่อยแล้วก็ปี ครับผม
ถ้าอยากจะติดแก๊สต้องรู้ก่อนว่ารถของท่านเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรและปีอะไร
ครับ ครับ ใช่ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไประบุว่า
นะครับ
รถรุ่นนี้ปีนี้รุ่นย่อยรุ่นนี้ เครื่องยนต์เป็นอะไร เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
กลางเก่ากลางใหม่ก็จะเป็นเครื่อง MPI ธรรมดา พอ
ครับ
คาบเกี่ยวรุ่นใหม่มาจะกลายเป็น Direct Injection
ครับ MPI เนี่ยพี่วุฒิครับก็คือหัวฉีดรุ่นเก่า
ครับผม
จนถึงปัจจุบันเนี่ยถึงปีอะไรพี่วุฒิคร่าวๆปีได้ไหมครับ
คร่าวๆก็คือถ้าเป็น รถยุโรปจะเริ่มที่ปี 2011
2011ที่เป็น Direct แล้ว
เป็น Direct
โอเคถ้าต่ำกว่านั้นเป็น
ใช่แต่ถ้าเป็น
MPI
รถญี่ปุ่น จะเริ่มต้นที่ปี 15 คาบเกี่ยว
อ๋อ15จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ใช่ใช่
มีโอกาสที่ท่านที่ใช้รถญี่ปุ่นอยู่มีโอกาสเป็นเครื่องยนต์
ครับ
Direct Injection แต่ถ้าต่ำกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าบางคน
15 ก็เป็น MPI
MPI แน่นอนครับผม
โอเคครับ
ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่วุฒิเครื่องยนต์ Direct Injection เนี่ยนะครับ ที่ช่างดลเจอนะฮะ
ครับ
เครื่องยนต์ Direct Injection แต่ไปติดชุดแก๊ส MPI อันนี้เจอกับตัวเองนะครับเจอกับตัวเองเพราะว่าลูกค้านะครับผู้ใช้รถเนี่ยเข้ามาปรึกษาว่าไปติดแก๊สมาแล้วแต่ไม่ประหยัด
อ๋อ ครับ อ่าครับผม
ปรากฏว่าไปติดผิดรุ่น
ใช่ครับ
เอาชุดแก๊ส MPI นะครับไปติดในเครื่องยนต์ Direct Injection ทำให้ปัญหาเกิดครับ
ครับ
อย่างเอาชุด ยุโรปแก๊สเนี่ยถ้าเป็นตัวเนี้ย
ก็คือ
Advance 32เนี่ยจะเป็น MPI
MPI ธรรมดาครับ
ใช่เป็น MPI ธรรมดานะครับชุด
ครับ
A32 เนี่ยนะครับAdvance 32เนี่ยจะเป็น MPI ธรรมดาเพราะนั้นรถญี่ปุ่นเนี่ยจนถึงปี 2015 เนี่ย
ครับ
นะฮะคาบเกี่ยวตั้งแต่ปีเก่าจนถึง
ครับเกี่ยว
2014-15 เนี่ยสามารถใช้ กล่อง ECU ตัวนี้ได้
ครับ
ชุดแก๊สตัวนี้ได้นะครับซึ่งเป็น MPI นะครับส่วนรถรุ่นใหม่ที่เป็น Direct Injection นะครับพี่วุฒิแนะนำนิดนึงครับ
ครับ
Direct Injection ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทางยุโรปแก๊สเนี่ยสามารถติดตั้งได้แล้วกี่รุ่นครับ
เราบอกอย่างนี้ว่าในรถตลาดทั่วไป
ครับ
ในตลาดทั่วไปก่อนนะครับ ก็คือ รถญี่ปุ่น Mazda Toyota Honda ทุกรุ่นติดได้หมด
ครับ
100%ตอนนี้ติดได้หมดแล้วครับ
โอ้แจ๋วเลยโตโยต้าได้หมด
ได้หมด
Honda
ได้หมด
คือทุกรุ่นที่เป็นรถญี่ปุ่นเกือบ 100% สามารถติดตั้งระบบแก๊ส
ใช่ครับ
LPG เครื่องยนต์ Direct Injection ได้
ใช่ครับ
นะครับและอีกอันหนึ่งที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยพี่วุฒิ
ครับ
Duo Jet เป็นยังไงครับ
ครับผม
Duo Jet ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับ
Duo Jet ครับ
Duo Jet ก็คือเครื่องยนต์ที่เป็น สองหัวฉีด
ตอนหนึ่งสูบ
อยู่ต่อหนึ่งสูบ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ชุดนี้ไม่มี
ครับ
ทั่วโลกยังไม่มีใครทำกันนะครับตอนนี้ยุโรปแก๊สเนี่ยทำออกมาแล้วเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีของชุดที่เป็น
ครับ
เครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เขาจะทำเครื่องยนต์ให้เล็กลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เป็น2หัวฉีดต่อ1สูบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพใช้เขาเรียกว่าการใช้เทคโนโลยีที่เอาเข้าไปช่วยเพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยได้แรงม้าสูงสุด
แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็น
ครับ
Duo Jet เนี่ย ตอนนี้ครับพี่วุฒิมีรถยี่ห้ออะไรบ้างครับที่เป็นหัวฉีด
ครับ
Duo Jet ที่ต้องใช้กล่องตัวนี้
ถ้าในตลาดบ้านเรานะในบ้านเราก่อนก็คือจะเป็นพวกนิสสันจุกนิสสันเซลฟี่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นฮุนได
ตัวใหม่
ออกมาใหม่เลยก็เป็น Stargazer ตัวใหม่
ใครใช้ใครออกมาใหม่อยากติดแก๊สนะครับ
นะครับ แล้วก็ Suzuki Duo Jet
อ๋อตัวใหม่
ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้
ครับเพราะนั้น
ตอบโจทย์มากเพราะว่าติดไปแล้วเนี่ยมันไปเอาสัญญาณของตัวหัวฉีดสองหัวเนี่ยเอามาคำนวณ
ครับ
ทำให้การจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยแม่นกว่าขับขี่ราบเรียบกว่าดีกว่าแน่นอน
ครับ
ครับ
เพราะนั้นเครื่องยนต์4สูบ8หัวฉีดนิสสันซิลฟี่นิสสันจูค
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดตัว Hyundai Stargazer รวมถึง
ฮุนได Stargazer ครับ
Suzuki Swift Duo Jet นะครับ
ครับ
ยุโรปแก๊สครับตอบโจทย์ทุกการขับขี่และความประหยัดนะครับส่วน
ครับผม
เขาถามกันมาเยอะแล้วก็ถามซ้ำอยู่เรื่อยๆก็คือติดแก๊สแล้วเครื่องพังเร็วจริงไหมครับพี่วุฒิ
ไม่จริงครับอันนี้เราบอกเลยว่า ไม่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปเนี่ย อันดับแรกคือเรื่องของการเอาใจใส่
ครับ
เรื่องการ maintenance นะครับ
การ service
ถ้าเราจะใช้น้ำมันอย่างเดียวจะเติมอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ service มันไม่ maintenance มันเนี่ยยังไงก็พัง
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆว่าแท็กซี่เนี่ยเขาดูแลถึงมากนะ อู่แท็กซี่เนี่ยเขาดูแลรถได้ดีนะครับ
ครับ
วิ่งไปเป็นล้านกิโลใช้แก๊สกันตั้งแต่0 กิโลเมตรแรกผมใช้ว่า 0 กิโลเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นการติดแก๊สไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์พังแต่การติดแก๊สหรือใช้น้ำมันถ้าไม่ดูแลตามระยะตามวงรอบ
เริ่มต้นเลยครับ ครับผม ใช่
พังแน่นอนแล้วก็การดูแลรถในตระกูล
ใช่ครับ
MPI ครับของชุดแก๊สยุโรปแก๊สเนี่ย service ครั้งหนึ่งครั้งละเท่าไหร่ครับ
โอ้ อันนี้
สำหรับ MPI
ยุโรปแก๊สถูกมากผมให้หลักร้อย
โอเคแล้วถ้าเป็น Direct Injection ครับพี่วุฒิ
พันบวกลบ
โอ้ถือ
ครับ
ว่าถูกมากนะครับ
ใช่ครับ
บางรุ่นเนี่ย ราคาสูงกว่านี้นะครับเพราะนั้นก็นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องสำคัญยิ่งอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าต้องขอบคุณพี่วุฒิเป็นอย่างมากนะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับผม
ที่มาให้ความรู้ในเรื่องของระบบแก๊ส
ครับ
LPG นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะใช้น้ำมันหรือใช้แก๊ส LPG ถ้าท่านไม่ดูแล นะครับเครื่องยนต์ของท่านได้รับความเสียหายแน่นอนนะครับก่อนที่ท่านนะครับจะตัดสินใจติดตั้งระบบแก๊ส LPG หรือสนใจชุดแก๊สคุณภาพสูงจากยุโรปแก๊สติดตามได้ที่ไหนครับพี่วุฒิครับ
ดูได้ใน Facebook ยุโรปแก๊สไทยแลนด์นะครับ
Facebook ยุโรปแก๊สไทยแลนด์
สามารถ สงสัยอะไรอยากรู้ข้อมูลอะไร ส่งข้อความมาเลยเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบให้ครับผม
เข้าไปถามได้เลย นะฮะในยุโรปแก๊สไทยแลนด์นะครับนี่แหละครับคือชุดแก๊สคุณภาพสูงที่ช่างดลมั่นใจและเลือกใช้ติดตั้ง
ครับ ครับ
ในรถยนต์ของลูกค้าช่างดลทุกคันเลยครับก็คือยุโรปแก๊สนะครับ
ครับ